ประตูอะค่ะร้านอยู่ตรงแถวไหนอะคะ
สวัสดีค่ะ พี่นุ่นนะคะ วันนี้ก็ว่างจาก
อ๋อ
กองถ่ายเข็มซ่อนปลายค่ะ โอ้ยไม่ได้ไลฟ์นานเลยอะแบบจริงๆแล้วเขินอะ ฮัลโหลแม็กซิม สวัสดีค่ะพี่ปู สวัสดีแฟนๆละครนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เอ่อ กระเช้าสีดา อี พี เท่าไหร่นะพี่จุก สิบห้าเนอะ อี พี สิบห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ จะจบในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ <laughs> ขออ่านคอมเมนต์ก่อน <laughs> ถามว่าตอนจบลำนำจะตุยไหม อุ้ยต้องไปรอลุ้นดูนะคะ คืนนี้ใช่ห้ามพลาดค่ะ ฮัลโหล from the Philippines นะคะ ฮัลโหลค่ะ ไม่รู้จะคุยอะไรชวนคุยเลยดีล่ะ ก็ อืม ไม่อยากให้จบเลย อ่ะอ่ะอ่ะสั่งเสื้อคุณพิงแล้วสองตัวนี่นี่นี่ โชว์เสื้อเลยแล้วกันนะคะ เป็นเสื้อละครกระเช้าสีดานะคะ Only You I Need ค่ะ มีเก้ารูปนะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็มี มี เอ่อ present ก่อน อืม มีชื่อนักแสดงนะคะ อยู่ในเสื้อข้างหลังด้วยค่ะ ก็ ต้องบอกว่าเป็น เอ่อ เป็นเสื้อที่ตั้งใจทำ เพราะว่า เวลาที่เล่นละครแล้วเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจ แล้วก็อยากจะมีอะไรบางอย่างเก็บไว้เป็นที่ระลึก นุ่นก็เลยทำ ทำอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสได้ ได้ใส่มาใส่ดูละครกันนะคะ ตอนนี้มีสองสี มีสองสีนะ มีสีขาว มีสีดำ อืม
ไฮ
อืม สีขาวสีดำนะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ที่ ไลน์ at Wara Bangkok นะคะ หรือว่าใน ไอ จี Wara Bangkok ก็ได้ค่ะ พี่นุ่นออกแบบเองเหรอคะ ออกแบบเองค่ะ แต่ว่าให้คนอื่นวาดรูปให้ มีลายเซ็นไหมคะ ไม่มีค่ะ แม็กซิมบอกรองเท้าวอร่าสวยมากนะคะ แมทได้กับทุกชุด
ใช
เก่ง่มาก แม็กซิมอยู่ไหนอะ มาไลฟ์กันเปล่า ทำอะไรอะ เดี๋ยวจะได้แบบ request ไป
แม็ก
สั่งซื้อ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ สั่งเสื้อน้ำพิงทั้งขาวทั้งดำเลย <laughs> พี่ปูบอกว่าสีดำด้วยจ้ะ ได้ได้ได้เลยค่ะ อยากคุยกับใครไหมอ่ะ อยากให้พี่นุ่นคุยกับใครดีคะ อืมเราต้องทำยังไงลืมไปแล้วอ่ะ
มีใครไลฟ์อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเชิญก่อนไม่รู้ทำไม่เป็น
งั้นงั้นเดี๋ยวเอิม เอาแม็กก่อนแม็กแม็ก
จอย
สักครู่นะคะ M A
พี่ส้มจุกหาวดังมาก
<laughs> อ่ะ อินไว้ไปแล้วอ่ะเขาจะรับไหม
สรุปตอนนี้คือแม็กโปอยู่แม็กก็เลยรับไม่ได้
ก็บอกว่า ภาพดีเลยอ่ะทำไงอ่ะ
สัญญาณเรามันไม่ดีแต่มันก็ขึ้น ห้าจี นะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องหันมาทางพี่เจี๊ยบนะ ให้พี่นุ่นเนี่ยแหละอยู่ตรงนั้น
เชิญพี่ก๊อตอะพี่ก๊อตทำอะไรอะไม่รู้อะพี่ก๊อตทำอะไรอะ พี่นุ่นคะหนูวาดรูปให้พี่ที่ส่งหาในไอจีพี่แล้วนะคะอุ๊ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เธอร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
อยู่ดีให้ฉันร้องเพลง นี่ไงใครมาสวัสดีค่ะ
เออ เออทำไมดีอะเราต้องคุยกับใครไม่มีใครคุยกับเรา
ทำไมอะแม็กไม่รับเหรอ
พี่ป้องไม่รู้อะไม่รับอะ แม็กอยู่ไหนอะ
คุยกับพี่ก๊อต พี่ก๊อตทำอะไรอยู่
นั่นน่ะสิ ก็วันนี้นะคะใครที่ได้ติดตามนะคะก็จะได้รู้ว่าจะจบแล้ว อ่านี่ไงเขาอันเขาจอยไม่ได้ไม่รู้ทำไม คุณลำยอง พี่นุ่นจะไปร้องข้ามกำแพงไหมคะอืมเป็นคนร้องเพลงไม่เก่งอ่ะนี่คนที่ร้องเพลงเก่งนี่คือนี่
โอ๊ยมาร้องพี่นุ่นร้องเพลงไม่เก่งอะไรพี่นุ่นไปร้องกับน้องเอมตั้งหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรอะหลายหลายซิงเกิลเหรอ
สองเพลงสามเพลงสี่เพลงก็ก็ไปฟังกันได้นะคะที่ YouTube ของ
YouTube Baby เอมปะ
ของเอมใช่ค่ะ
Baby เอม
เอมพี่เอมนะคะ อืมอยากมีคนไลฟ์ด้วยจังเลยอ่ะ
เพราะเราพูดไม่เก่งใช่ไหม
จริงๆก็ไม่รู้จะคุยอะไร
แล้วเราก็คือเออเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรบ้างเออเจ็บก็เป็น
คุยกับพี่เอม
พี่เอ็มอยู่อเมริกาจิ
อืมมีรวมตัวนักแสดงไหมดูละครพร้อมกันไม่มีเลยเออเดี๋ยวไปถามเพื่อนๆดีกว่าว่ามีใครว่างไหม
เพื่อนไม่ว่าง
ค่ะ โอ้ good good morning ค่ะเอ่อลุงมิกกี้ลุงมิกกี้ มึงเล่นโรลเลอร์สเกตเก่งมากเลยอยู่อังกฤษ
หรอแล้วพี่นุ่นไปรู้จักเขาได้ยังไง
รู้จักในไอจีเพราะว่าเขาเก่งมากอะก็เข้า
เพื่อนในโซเชียลเหรอ
เก่งมากค่ะแล้วก็เลยแบบอืมเข้าเข้าไปดูเขาแล้วก็แบบส่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เราก็ไม่รู้จะดูอะไรแล้วคุยอะไรกันแล้ว
พูดไม่เก่งยังน่ารักขนาดนี้นั่นแน่พี่อัมพลค่ะ ต้องเช็คว่าพี่อัมพล ทำอะไรอยู่
คือตอนเนี้ยเวลาเนี้ยเขาทำงานกันหมดไงจริงๆนี่นุ่นกับเจี๊ยบก็ทำงานอยู่นะคะแต่ว่า ช่วงนี้แบบเขาให้เบรกนิดนึงแล้วเราจะค่อยเข้าแบบท้ายฉากเนอะเรื่องนี้เป็นไงเข็มซ่อนปลาย
โหเรื่องนี้ก็คือแซ่บซีดมากเอาจริงๆนักแสดงทุกคนก็แบบสนุกสนานเฮฮามากองคือเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยทำงานนะเหนื่อยหัวเราะแต่เป็นละครดราม่านะ
อืมอืมอืม ดราม่าแต่ว่านอกฉากนี่คือแบบตลกกันมากๆเลยค่ะ
ใช่
สนุกสนุกไว้ต้องรอดูกัน
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้แค่อยากจะแวะมาทักทายไม่รู้คุยไม่เป็นเนอะ
แค่นี้เหรอ ไหนดูซิมีใครที่
แค่อยากมาทักทายอะ
ใครจะมาร่วมไลฟ์กับเราได้บ้าง นี่ไงเราดูจากตรงนี้ว่าเนี่ย
เอาเหรอเหรอ
ใคร ใครที่เขา
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่มีเลยจริงๆ
เมโย เมโย
ไม่มีเลย
อืม ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้แบบมีเวลาจะแวะมาทักทายทุกคนอีกนะคะ สบายดีค่ะจากหลวงพระบางสบายดีค่ะสบายดีแปลว่าสวัสดี
สบายด
อืมี คิดถึงเนอะ
มีเขามีคนถามว่าลำนำจะเป็นยังไง
อืม เรา เราดูพร้อมๆกันเหมือนกันนะคะ
ดูย้อนหลังจนลืมว่าต้องอ่านหนังสือสอบไม่ได้นะลูก
ค่ะ ผมส่งคำขอเข้าไป
ดูตรงไหนก่อนเหอะดูกันไม่เป็นเนี่ยสองคน
พี่นุ่นรีวิววอล่า อ่ะอ่ะเนี่ยรีวิวตัววอล่าหรือว่าอะไรหรือ
รีวิวผลิตภัณฑ์เหรอ
หรออืมเกรงใจเกรงใจแต่ว่าใช้ดีจริงๆนะคะทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นครีมเป็นกันแดด <laughs> เป็นไมเซล่าล้างหน้านะคะเป็นเอ่อสบู่ดีมากๆถ้าสัมผัสบิวด้วยค่ะหมักหน้าก็ดีค่ะ
อืมสบู่สบู่
เชิญละตีมาด้วยละตีอ่ะละตีทำอะไรอ่ะ
เบนไงนี่ไง
นางอะเบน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 คือเหยื่อของเราเธอเธอฉันส่งไปหานะนี่อ่ะ
นี่
อ่ะ
เธอมาสิ เนี่ย เบนจี้เธอรับเดี๋ยวนี้
โอ้ยตัวมาร์กก็ดีมากๆค่ะหมักทุกวันเลย
อืมเมื่อเช้าเจ็บก็มาเพราะว่าช่วงนี้เป็นภูมิแพ้ตาตุ๋ยมาก
เพราะว่ามันช่วยลดบวมอืม เอ๊ะ
นี่ไง
อ๋ออันนี้มีคนที่ จะรูดพีดเป็นภาษาซูรีแล้วนะอืม
ทำไมอ่ะ
อุ๊ย ตกใจตกใจมากๆเลยค่ะ มาเร็ว
อันยอง
มาดูมาดู
อันยองฉันคือเหยื่อของเธอเหรอ
นี่นี่ เฮ้ยเอาพี่ออกไปก่อน เดี๋ยวเข้ามาเอาหน้าเข้ามา
ไม่เอาดูดูคนไม่สวยก่อน
เธอสมจุกไม่ยอมคุย
อะส้มจูบด่าหน่อยได้ไหม
ด่าหน่อยด่าหน่อยด่าแบบสุภาพนะคะหนู แม่ลูก
ด่าน้องหน่อยได้ไหม
แค่สายตาก็น่าจะพอนะพี่ว่า
<laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไร
เดินทำอะไรอ่ะ
อยู่กองถ่ายละคร
กล้อง
ฮะ
กล้อง เรื่องอะไร
อ่าตายละ
อุ้ยพี่สันอยู่ไหนอ่ะ
เรื่องอะไรนะต่อใต้ล่า
ตายละ
แล้วไม่ถ่ายเหรอตอนนี้ไม่ถ่ายเหรอ
นี่อยู่
เบรกเหรอ
ตอนนี้เบรกอยู่สองซีนกำลังว่าจะหลับกำลังกำลังจะเคลิ้มหลับเลย
เธอหาพี่สันให้หน่อยสิเพราะฉันอยากรู้ว่าเขาจำฉันได้หรือเปล่า
อุ๊ย
หนูชื่ออะไรคะ
เออเออ จำเราสองคนได้ไหมอะไรอย่างงี้
เออ
ได้เดี๋ยวจะถามให้นะ
เออ แต่ฉันไม่ได้อยากเห็นเธออ่ะฉันอยากเห็นน้องต่ออ่ะเธออยู่กับต่อปะ
ต่อเข้าซีนอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวเราอ๋อเมื่อกี้นั่งกินข้าวแล้วต่อก็บอกว่าอยากเล่นกับพี่นุ่นจังเลย
แล้วเธอเข้า โอ้ย
นั่นแน่
บอกว่าเขาถามว่าเออ พี่นุ่นไม่ยังไม่เลิกเล่นละครใช่ไหม
โอ้ย ยังไม่
นี่ก็เลยบอกว่าอ๋อยังยังยังนะสิกนานเลย
อืมเราอายุปีเดียวกันเนอะพอกัน
เราเกิดปีวอกนะเราเกิดปีเดียวกันนะ
อ้าว รุ่นเดียวกัน
ใช่
เบนสวยเนอะเนี่ยดูดิ
อืม
บ้าบอ
บ้าบอ
พูดเล่นที่พูดเล่นที่พูดเล่นพูดเล่น
ยังยี่สิบ เธอกันอ่ะทำไมถ่ายละครเหรอว่างเหรอ
ถ่ายละครว่างใช่
เธอเธอเธอติดกาแฟฉันอยู่นะ
มาก็
เบน
ได้สิพี่เจี๊ยบเมื่อไหร่ว่างมาเลย ชวนจะไปกินข้าวกับพี่ปูไข่ก็ยังไม่ได้ไป
เออเออเออ
เธอเธอติดทุกคนเลยเธอ
อืมอืม เธอเธอถ่ายที่ไหนอะแถวแถวไหน บอกพิกัดได้ปะไม่ได้
เธอ สัญญาณเราสงสัยจะไม่ดีจริงๆอ่ะ วอต้องซื้ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi แบบ Pocket ป่ะมันจะช่วยไหม
แต่ตอนนี้สัญญาณแบบ
หน้าเบนคางด้วยอะ
ใช่ เบนตอนนี้เป็นค้างมากๆเลยอะ
ไม่แล้วสรุปก็คือเราเราก็คือค้างที่หน้าหน้าหน้าโทรศัพท์เบนด้วยเหมือนกัน
หน้าเนี้ย เธอถ่ายรูปไว้ดิ คือไงอะ เบนฮัลโหล
อ้าว
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
มันไปแล้ว ไม่ทันแล้วไปเราไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่มา ที่มาแบบดูงงๆของพวกเรานะคะความงงๆก็คืนนี้เจอกันนะคะที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเวลาสองทุ่มครึ่งกับกระเช้า